วันนั้นเพื่อนผมไปที่วัดสุสานทุ่งมน video call ให้ผมเฮ้ยโทนขอพรเลยขอพรบอกหลวงปู่หลวงปู่ถ้าหลวงปู่ศักดิ์สิทธิ์นะ
เออ ครับ
ขอให้ลูกเนี่ยสมปรารถนาทุกสิ่งที่ทำทุกคำที่พูดทุกกิจที่ทำทุกสิ่งที่คิดขอให้สำเร็จแค่นั้นเลย
อืม อืม
ขอให้สำเร็จแล้วผมสำเร็จแล้วผมได้เป็นหลายเรื่องนะ
เออเห็นไหมวันนี้พอเชื่อพอศรัทธามันก็อย่างที่บอกว่าศรัทธามีบารมีเกิดอะนะพี่นะมันก็บวก
ใช่ ใช่ นี่ผมจะเล่าให้ฟังคนเกลียดเรานะมึงทำอะไรก็มันก็ด่า
เออ
เชื่อป่ะแฟนผมอะ
ครับ
เปิ้ลอะ
เออ
ทำช่อง TikTok
ครับ
เวลาผมออกจากบ้านเขาชอบถ่ายคลิปรถผมชอบขับรถเก่าๆบ้างรถใหม่บ้างรุ่นนี่ไปลง
อ่า อ่า
TikTok
อืม
ไอ้ชิบหายคนหาว่าฟอกคือถ้ากูทำเหี้ยอะไรมันก็หาว่ากูฟอกดิสัตว์กูฟอก
เออ เออ
เนี่ยกูฟอก
ฟอกจริงปะ
กางเกงนี่แหละสัตว์ทำเกงยีนขายด้วยตอนเนี้ย
เออ
แม่งฟอกเหี้ยอะไรไลฟ์ตีหนึ่งตีสองมึงฟอกเหี้ยอะไรวะ
เออ
ขายทุกวัน
เออนี่ไงผมให้คุณระบายได้เต็มที่เลยครับพี่โทนพี่ระบายได้เต็มที่เลยครับสำหรับเทปนี้เพราะผมรู้สึกว่าสอง